สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผม Shinzomaru จะมาสปอยอนิเมะเรื่อง Tekkaman Blade ทู หรืออัศวินอวกาศสาวตอนที่ หก ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่เดดรู้ว่าตัวเองแก้แค้นผิดคน ตอนนี้เขาก็เคว้งคว้างมาก เพราะรู้สึกว่าชีวิตไร้จุดหมาย เพื่อนฝูงครอบครัวก็ตายกันไปหมด แถมศัตรูก็ยังไม่มีอีก เขาก็เลยได้วางแผนที่จะไปหาที่ตายให้ตัวเองแบบเท่ๆ ด้วยการทำให้ตัวเองเป็นจุดสนใจ โดยการบุกไปขโมยเครื่องสร้างเทก้าแมนมาจากพวกรัฐบาล ซึ่งดีบอยที่ไม่รู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของเดทก็เลยคิดไปว่าเดทคงจะคิดการใหญ่ เขาก็เลยไปขอร้องให้ยูมิช่วยฝึกพิเศษให้กับเขา แล้วทั้งคู่ก็หายกันไปสองคน โดยที่ไม่ได้บอกอะไรกับคนอื่นเอาไว้เลย คนอื่นก็เลยเป็นห่วงกันใหญ่ ว่าสองคนนี้หายไปไหนไปทำอะไรกัน โดยเฉพาะฮายาโตะที่แอบชอบยูมิอยู่ แม่จะรีบไปไหน ก่อนจะไปบอกคนอื่นสักหน่อยก็ยังดี ดูซิฮายาโตะกลุ้มเลย อุปกรณ์ไฮเทคเพียบ แต่เหมือนมือถือจะไม่มี ไม่อย่างนั้นก็คงโทรกลับมาบอกแล้ว ตัดกลับมาทางด้านเดทเครื่องสร้างเทก้าแมนหรือเทก้าแพลนที่เดทขโมยออกมานั้น เป็นเครื่องรุ่นดั้งเดิม ที่กบฏจากเมืองปรากใช้กันเมื่อ ห้า ปีก่อน ซึ่งหลังจากที่รัฐบาลยึดมาได้ รัฐบาลจึงได้รู้ว่าเทก้าแพลนเครื่องนี้ได้รับการช่วยเหลือในการสร้างมาจากพวกราดัม จึงแปลว่าจริงๆแล้วพวกราดัมก็อยู่เบื้องหลังการก่อกบฏที่เมืองปรากนั่นเอง ซึ่งตัวเดทเองก็กลายเป็นเทก้าแมนสมบูรณ์ด้วยเครื่องสร้างเทก้าแมนเทก้าแพลนเครื่องนี้ ซึ่งจริงๆแล้วต้นกำเนิดของเทก้าแมนก็มาจากพวกลาดัมนี่แหละ ตัวเบลดเองก็กลายร่างเป็นเทก้าแมนได้ด้วยฝีมือของพวกราดัม เดทที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า จึงมีพลังสูงกว่า และสามารถเอาชนะเบลดได้ อากิคาดว่าหลังจากที่เดทได้ครอบครองเทก้าแพลนเครื่องนี้ เขาคงคิดจะสร้างกองทัพเทก้าแมนรุ่นใหม่ขึ้นมาแน่ๆ แต่เดวิดก็ได้แย้งว่าจริงๆแล้วเดทต้องการจะหาที่ตายที่เหมาะสมให้กับตัวเองต่างหาก เพราะเขารู้ว่าเดทยอมล้มมวย ยอมให้เขาฆ่าในการปะทะกันครั้งก่อนหน้านี้ แต่เขาไม่ได้ลงมือ แต่เหมือนว่าคนอื่นจะไม่ค่อยเชื่อกัน โดยเฉพาะโกลิแอดที่ถึงกับของขึ้น เพราะคิดว่าเดวิดหลงเสน่ห์ผู้ชายด้วยกันเองไปซะแล้ว จนโกลิแอดเกือบจะวางมวย แต่อากิก็ได้มาห้ามไม่ให้ทั้งสองคนทะเลาะกัน เพราะว่าตอนนี้มีเรื่องที่ใหญ่กว่าเกิดขึ้นแล้ว เมื่อข่าวเรื่องที่เดทเทก้าแมนที่สามารถเอาชนะเบลดได้ ได้บุกไปชิงเทก้าแพลนมาจากรัฐบาล ได้แพร่สะพัดออกไป เหล่าผู้ที่รอดชีวิตมาจากเมืองปรากก็ได้ลุกฮือขึ้นมา เพื่อที่จะก่อการปฏิวัติครั้งที่สอง อากิก็เลยสั่งให้นาตาชากับเดวิดไปหยุดกองทัพกบฏก่อนที่พวกกบฏจะเดินทางไปถึงเทก้าแพลนและเปลี่ยนตัวเองจากเทก้าแมนร่างเริ่มต้นให้กลายเป็นเทก้าแมนร่างสมบูรณ์ ส่วนตัวเธอเองก็จะเดินทางไปเจรจากับรัฐบาลไม่ให้รีบผลีผลามทำอะไรเกินกว่าเหตุ ไปยิงขีปนาวุธฆ่าล้างบางเหมือนครั้งก่อนหน้านี้ เพราะเธอได้ส่งคนไปหยุดการก่อการกบฏครั้งนี้เรียบร้อยแล้ว ทางด้านเดวิดกับนาตาชา พวกเขาต้องการจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่ไม่จำเป็น พวกเขาก็เลยจะไปหยุดที่ต้นต่อ หลีกเลี่ยงการปะทะกับกลุ่มกบฏ แล้วไปเจรจากับเดดโดยตรง และเมื่อได้มาเจอกัน มันก็เป็นอย่างที่เดวิดคิด เดดไม่ได้คิดที่จะก่อการกบฏครั้งที่สอง แต่เขาอยากจะหาที่ตายที่เหมาะสมให้กับตัวเอง เดวิดก็เลยขอให้เดดไปบอกความจริงกับพวกกบฏที่กำลังเดินทางมาที่นี่ แต่เดดก็ปฏิเสธ แล้วก็บอกว่ามันมีวิธีที่ง่ายกว่า ซึ่งนั่นก็คือการให้เดวิดจบชีวิตของเขาที่นี่ตรงนี้ซะ เรื่องมันจะได้จบ จากนั้นเดดก็ได้แปลงร่างแล้วพุ่งเข้ามาโจมตีเดวิด
やめろゼット！
แต่เดวิดก็เอาแต่หลบอย่างเดียวไม่ได้โต้ตอบอะไรเลย แถมยังไม่ได้แปลงร่างด้วยซ้ำ นาตาชาที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเดดชอบเดวิดอยู่ ยังไงก็คงไม่เอาจริง ก็ได้แปลงร่างเข้ามาช่วยเดวิด
ナターシャ。
ダービッド、テックセットして。
มันก็เลยเป็นคราวซวยของนาตาชา เพราะถึงแม้กับผู้ชายเดทจะยั้งมือ แต่กับผู้หญิงเดทไม่ปราณีอย่างแน่นอนแต่ถึงแม้เพื่อนๆของเขาจะโดนยำเละ เดวิดก็ยังไม่ยอมแปลงร่างอยู่ดี ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะอะไรกันนักหนา ไม่ได้ว่าแปลงร่างแล้ว มันจะต้องฆ่ากันเลย แปลงร่างแล้วเข้าไปช่วยเพื่อนเฉยๆ หรือแปลงร่างแล้วเข้าไปช่วยกันจับตัวกุมเดทเฉยๆก็ได้ และเมื่อไม่ว่ายังไง เดวิดก็ไม่ยอมแปลงร่าง นาตาชาก็เลยบอกกับเดทว่า ความจริงแล้วเธอเป็นลูกสาวของนายพลที่ทำการสั่งให้ยิงขีปนาวุธถล่มเมืองปรากเมื่อห้าปีก่อนและเมื่อเดทได้ยินแบบนี้เขาก็ฟิวขาดเลย เดวิดก็เลยต้องแปลงร่างเข้ามาหยุดเดทก่อนที่เดทจะพลั้งมือฆ่านาตาชาไปซึ่งถึงแม้นาตาชาจะรอดตาย แต่การเจรจาครั้งนี้มันก็ใช้เวลานานเกินไปแล้ว กองทัพกบฏใกล้จะเดินทางมาถึงเครื่องเทก้าแพลนแล้ว ซึ่งถ้าพวกกบฏเดินทางมาถึงเมื่อไหร่ พวกรัฐบาลก็คงไม่มีทางเลือก นอกจากจะต้องลงมือ ยิงขีปนาวุธถล่มพวกกบฏทั้งหมดอีกครั้ง เดวิดก็เลยตัดสินใจที่จะลงมือปลิดชีวิตเดท ถึงแม้เขาจะไม่อยากทำเลยก็ตาม แต่เบลดก็ดันบินมาขวางซะงั้น
あれは。
来てくれたのか、やっぱり。テッカマンブレード。
เดดก็เลยหงุดหงิดมากที่อยากจะตายก็ไม่ได้ตายสักที เมื่อกี้เกือบจะได้ตายด้วยฝีมือของคนที่เขารักอยู่แล้วเชียว เดดก็เลยบุกไปลุยกับเบลดอย่างบ้าคลั่ง และเนื่องจากเบลดเคยแพ้เดดมาแล้วถึงสองครั้ง เดวิดก็เลยเป็นห่วง แต่ยูมิก็ได้มาบอกให้เขาชิล เพราะเบลดได้ไปฝึกท่าไม้ตายใหม่มาแล้ว ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้เบลดดูเหมือนจะเสียเปรียบ แต่ยังไงเบลดก็ต้องกลับมาเอาชนะได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นพระเอก แค่ชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วว่าเรื่อง Tekkaman Blade แต่จริงๆแล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเบลดได้ไปฝึกท่าไม้ตายลับมาแล้ว พอพูดจบยูมิที่ความกังวลเป็นศูนย์ก็ได้แปลงร่างไปถ่วงเวลาพวกกองทัพกบฏ ด้วยการยิง reactor โวเทก้าแล้วบังคับลำแสงให้เป็นวงกลมขวางทางพวกกองทัพกบฏเอาไว้ จากนั้นเบลดที่สภาพย่ำแย่มากก็ได้ใช้ท่าไม้ตายยิงลำแสงโวเทก้าใส่เดด
ボルテッカ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือท่าเดิมเดดก็เลยโต้ตอบกลับมาด้วยวิธีเดิมซึ่งนั่นก็คือการยิงลำแสงโวเทก้าของตัวเองที่มีพลังแรงกว่าของเบลดสวนกลับมา
ボルテッカ
ซึ่งเบลดที่คาดเดาเอาไว้แล้วก็ได้ใช้ท่าไม้ตายลับที่อุตส่าห์ฝึกฝนมาซึ่งนั่นก็คือการโยนพลังกลับคืนโคตรเวอร์ แล้วก็กระโดดตามไปโจมตีเพิ่มอีกแรงโดนลำแสงของตัวเองแล้วไม่เป็นอะไรหรอกปะ ตอนนี้เดดก็เลยพ่ายแพ้ให้กับเบลด เบลดทำท่าเหมือนจะสังหารเดดแต่แล้วเขาก็ยั้งมือ แล้วก็ได้บอกกับเดดว่าตอนนี้นายเหมือนได้ตายไปแล้ว นายได้สัมผัสกับประสบการณ์เฉียดตายไปแล้ว ถ้านายยังอยากจะตายอยู่เหมือนเดิม เขาก็ยินดีที่จะสงเคราะห์ให้ แต่ถ้าเดดเปลี่ยนความคิด เขาก็ยินดีที่จะรับเดดเข้ามาร่วมกับกองทัพอัศวินอวกาศ แล้วก็ร่วมกันต่อสู้กับพวกราดัมเพื่ออนาคตของมวลมนุษยชาติ และพอเดวิดได้ยินดังนั้น เขาก็ได้เข้ามาช่วยเชียร์ด้วยอีกแรง เดดก็เลยมีท่าทีที่อยากจะเข้าร่วม และเมื่อเดดพ่ายแพ้เหล่ากองทัพกบฏก็ได้สลายตัว เข้าใจอะไรกันง่ายดี แต่ทั้งๆที่พวกเบลดจัดการกับปัญหาได้แล้ว แต่เหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้สื่อสารกัน พวกรัฐบาลก็เลยไม่รู้เรื่อง แล้วก็ได้ยิงขีปนาวุธมาถล่ม เพราะเห็นว่าสถานการณ์มันยืดเยื้อ ซึ่งเมื่ออากิเห็นดังนั้น เธอก็ได้แปลงร่างเพื่อที่จะเสียสละเอาตัวเองเข้าไปหยุดการทำงานของขีปนาวุธ
ペガステックセンター。
ซึ่งเทก้าแมนคนอื่นก็รับรู้ได้ เดวิดก็เลยจะบุกไปช่วย แต่เดดก็ได้มาตัดหน้าเดวิดไปซะก่อน
任せてよ、俺に。デッド。
เดดได้ยิงท่าไม้ตายใส่ขีปนาวุธเพื่อที่จะทำให้มันระเบิดก่อนที่มันจะตกถึงพื้นโลก พวกเหล่ากบฏก็เลยรอดตาย ซึ่งถึงแม้เรื่องราวเหมือนจะจบลง แต่จริงๆแล้วศัตรูของพวกเทก้าแมนก็คือพวกมนุษย์ต่างดาวราดัม การต่อสู้ของพวกเทก้าแมนก็เลยยังมีต่อ อากิได้สั่งให้พวกยูมิไปจัดการกับกองทัพของพวกราดัมที่ได้เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้โลก แต่อยู่ๆสัญญาณกองทัพของพวกราดัมก็ค่อยๆหายไป และเมื่อพวกยูมิได้มาเผชิญหน้ากับกองทัพของพวกราดัมก็เป็นจริงตามที่เดวิดได้คาดเอาไว้ ว่าคนที่ทำให้สัญญาณของพวกราดัมหายไปก็คือเดดนั่นเอง ตอนนี้พวกเทก้าแมนทุกคนก็เลยได้ร่วมมือกันจัดการกับศัตรูที่แท้จริงของมนุษย์ ซึ่งนั่นก็คือพวกราดัม
行くぞみんな。
และแล้วเรื่องราวของเทก้าแมนภาคสองก็จบลงที่ตรงนี้ ส่วนผลการต่อสู้ของพวกเทก้าแมนกับพวกราดัมจะเป็นอย่างไรนั้น เนื้อเรื่องก็ทำเป็นปลายเปิดไว้ เพื่อที่จะได้มีเนื้อหาไปทำต่อในภาคที่สาม แต่เผอิญว่ามันไม่มีภาคสาม แต่ถ้าเกิดยอดวิวของคลิปนี้เยอะ ผมจะไปบอกกับทางสตูดิโอของญี่ปุ่นให้สร้างภาคสามออกมา แต่จริงๆแล้วมันก็คงจะไม่มีน้ำหนักอะไร เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าถ้ามีภาคสามออกมาเมื่อไหร่ ผมจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องนี้ทราบแล้วกันครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ